เวลาที่เราจะไปตั้งแคมป์เนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์หลากหลายมากๆให้เราเลือกใช้ยิ่งถ้าเกิดว่าเราได้มาดูคลิปวิดีโอในบ้านมีดครูอ๋อเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันมีมีดหลากหลายรูปแบบมากๆใช่ไหมครับแต่ว่าจะไปจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องพกมีดประเภทไหนวันนี้ผมจะมาแนะนำมีดสี่ประเภทที่น่าเอาไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆจริงสำหรับคนที่ไปตั้งแคมป์นั่นเองนะครับแล้วก็จัดให้เลยครับสำหรับตรงนี้จะเป็นรายการใหม่ของทางช่อง YouTube บ้านมีดครูอ๋อนะครับกับชื่อรายการที่มีชื่อว่าครบเครื่องเรื่องเดินป่าครับผมจะมานำเสนอรายการแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะ จะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเวลาเราเดินป่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มีดที่ใช้เลยเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ประเภทนะที่เป็นมีดหลักที่ใช้ในการเดินป่าตั้งแคมป์แต่สี่ประเภทนั้นเนี่ยคุณจะใช้รุ่นไหนก็ตามแต่นะครับแล้วแต่สะดวกได้เลยคนที่งบน้อยๆเนี่ยก็อาจจะใช้งานไทยก็ได้หรือว่าใช้งานที่เป็นแบบไม่ได้ราคาสูงมากก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับส่วนใครที่มีกำลังทรัพย์เยอะๆเนี่ยก็สามารถอัปเกรดให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้นะครับผมผมเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นงานมีดแคมป์นะฮะ มีดแคมป์มักจะเป็นมีดที่ผมหยิบไปใช้เยอะที่สุดครับในงานเดินป่าของในประเทศไทยอันเนื่องมาจากว่าป่าส่วนใหญ่ที่ให้เราไปตั้งแคมป์เนี่ยมักจะเป็นป่าตามอุทยานซึ่งอุทยานเขาก็จะมีการจำกัดเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์การใช้งานทั่วๆไป บางที่เนี่ยเขาจำกัดไม่ให้ก่อกองไฟนะหรืออาจจะใช้แบบเตาปิกนิกได้บางที่เขาไม่อนุญาตให้ตัดไม้นะครับเราก็เลยใช้เป็นมีดตัวนี้เป็นไซส์ตัวแรกนะครับที่จะพกพาไปนะอย่างตัวเนี้ยก็จะจำหน่ายราคาอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับคุณผู้ชมฟรีค่าจัดส่งนะแล้วในส่วนของตัวซองต่างๆเนี่ยคือมันพกพาได้ง่าย มันมีตัวสอดเข็มขัดให้เห็นไหมครับ มีตัวสอดเข็มขัดให้มีตัวซองแข็งนะที่เป็นซองคีเด็กนะครับผมเปิดออกมาปั๊บใบมีดเนี่ยมันกระทัดรัดก็คือส่วนใหญ่มันจะเน้นไปทางการประกอบอาหารนะฮะ เพราะว่าตัวด้ามที่เป็นไม้แท้ที่ไม่ใช่พลาสติกเนี่ยมือจะมีมันจะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับผมตัวใบมีดเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนี่ก็จะเป็นงานจากแบรนด์ เอฟ บี ไอ คิว คิว นะครับ นะซึ่ง เอฟ บี ไอ คิว คิว เนี่ยฐานผลิตจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศจีนนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันเป็นแบรนด์ของเขาเองนะฮะเขาไม่ได้ทำแบรนด์ออกมาตีตลาดเหมือนกับพวก แบรนด์ใหญ่ๆทั่วๆไปนะครับแต่ว่าแบรนด์นี้เนี่ยใช้การจัดจำหน่ายสินค้าผ่านทางอินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือว่าตามจุดกระจายสินค้านั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับราคาไม่ได้สูงมากนะฮะ ก็เป็นมีดแคมปิ้งนะซึ่งมีดแคมปิ้งเนี่ยงานไทยก็มีนะนะอย่างงานตัวเนี้ย เอ่อเราของช่างแต่ใช่ไหมเนี่ยช่างแต่ก็จะเป็นทรงแบบแคมปิ้งแบบเนี้ยใส่ไปพร้อมซองแข็งแบบนี้ก็ได้แต่ว่าตัวนี้จะเป็นซอง พี อี นะครับ นะซอง พี อี แต่ว่าข้อเสียตัวนี้ก็คือมันจะไม่มีตัวพวกเหน็บเข็มขัดใช่ไหมเราก็ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะครับซึ่งติดตั้งเพิ่มได้ นะฮะเนี่ยนะ หรืออาจจะใช้แบบพวกเชือกก็ได้นะครับอย่างตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบฟรีค่าจัดส่งสำหรับคนที่ไม่อยากจะให้มันหนักเกินไปนะครับก็จะใช้มีดประเภทนี้แหละ ในการเอาไปแคมปิ้งในป่านะฮะตัวนี้ตัวห้าร้อย นะทรงมันจะแตกต่างนิดนึงนะครับผมนะ ในป่าตามอุทยานจะใช้มีดประมาณนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันจำกัดเรื่องในเรื่องของกฎหมายแล้วก็เรื่องของการ ใช้งานมีดอื่นๆนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดำดิ่งให้มากกว่านั้นในการเดินป่าจริงๆเนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะต้องเพิ่มมีดเข้าไป มีดแคมป์เนี่ยมีติดตัวไว้ก็โอเคนะครับแต่มีดที่ต้องเพิ่มเข้าไปก็คือมีดที่เป็นอาวุธหนักขึ้นมาหน่อยนะที่สามารถตัดไม้ขนาดใหญ่ในการทำฟืนในการตัดหมุดเอามาปักเต็นท์ได้นะฮะซึ่งปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ยผมจะใช้พวกงานพวกประเภท Black Fox นะแต่ว่าวันนี้คือมันหมดไม่ได้หยิบขึ้นมา ก็เลยหยิบงานที่พอจะลุยได้แบบดีเยี่ยมเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นงานตัวนี้ นะอย่างตัวนี้มันมาเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับจะเป็นงานพวกแลมโบ้ใช่ไหม เออทรงหัวตัดไอ้ตัวนี้คือลุยงานหนักได้เลยนะฮะมาลุยงานหนักได้เลยแบบชัดเจนมากนะด้วยความที่มันเป็นงานเหล็กนะครับ นะมันเป็นงานเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับ ไซส์มันก็จะแบบ กระชับมือประมาณหนึ่งอันนี้คือเข้าไปในการตั้งแคมป์ที่ต้องดูแลตัวเองค่อนข้างสูงแล้วนะต้องตัดฟืนเองต้องอะไรเองนะครับผมก็จะนำประมาณนี้ไปนะด้วยความที่ด้ามจับมันเป็นยางมันก็สามารถที่จะทำให้การฟันไม้ต่างๆเนี่ยมันนุ่มมือมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนใหญ่ผมจะเลือกประเภทนี้หรือถ้าเกิดว่าเป็นประเภทที่ผมอ่ะเอาไปมันเป็นด้ามไม้ผมมักจะหาเชือกพันหรือว่าเอาผ้าพันไว้เพราะว่ามันจะนุ่มมือมากยิ่งขึ้นเวลาฟันไม้นะเพราะโดยปกติทั่วไปแล้ว activity หรือว่ากิจวัตรประจำวันของผมเนี่ยคือเราไม่ได้เดินป่าอย่างเดียวนะครับมืออาจจะไม่ได้แข็งขนาดที่ฟันไม้แบบใหญ่ๆแล้วไม่เจ็บมือนะเราก็จะหาอุปกรณ์นะครับอาจจะใส่ถุงมือหรือว่าใส่ผ้านะพันยางพันที่ด้ามก็ได้ที่เป็นด้ามไม้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าที่เราไปเนี่ยมันเป็นป่าที่ต้องใช้ มีดที่มันขนาดใหญ่ในการดูแลตัวเองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วแค่แลมโบ้สี่ตัวนี้ก็เพียงพอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นคนตัวใหญ่แล้วอยากได้มีดที่มันเหมาะสมนะและอยากได้เลเวลความหนักที่มันหนักมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ ตัว แลมโบ้ห้านะครับ ตัวนี้เก้าร้อยห้าสิบนะครับฟรีค่าจัดส่งนะมันจะมีเชือกให้ด้วยหลายคนบอกว่าอาจารย์ไอ้เชือกตัวนี้เอาไว้จัดเก็บมีดอย่างเดียวใช่ไหมนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมสามารถเอามาพันมือได้นะเวลาฟันไม้จริงๆเนี่ยนะครับผมมันอาจจะหลุดมือได้แล้วก็มาคล้องไว้ แล้วฟันก็ได้นะครับผมเนี่ยนะ ไอ้ตัวนี้ไซส์มันจะ big ขึ้นมาหน่อยนะจริงๆมันจะมีใบเงินก็มีนะแต่ว่าที่ที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างคือเป็นใบดำนะครับ มันจะใหญ่กว่านะครับผมแล้วไซส์ต่างๆเนี่ย activity หนักๆก็คือสามารถทำได้เลยนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่น่าจะเกิน หนึ่งพัน กรัมขึ้นไปนะครับตัวนี้นะค่อนข้างหนักนะครับความยาวรวมอยู่ที่ยี่สิบสองนิ้วนะครับผมนะด้ามกับพันด้วยยาง เอ บี เอส แบบนี้ นะครับก็ปกติราคาตัวนี้ก็จะไม่ข้ามพันนะ แต่ตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Black Fox นะครับผมซึ่งมันหมดเนาะแล้วก็ไม่ได้เอามาให้ดูเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็พอใช้ได้นะหรือถ้าเกิดว่าใครมีมีดอยู่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับผมเอาตัวหนักๆของคุณผู้ชมเนี่ยสามารถแบบเข้าไปลุยได้เลยนะครับ นะอันนี้คือในป่าที่ต้องการการช่วยเหลือตัวเองที่ค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ โดยทั่วไปนะครับลักษณะของการเข้าไปตั้งแคมป์เดินป่าเนี่ยมันก็จะตั้งแบบผิวเผินแล้วสามารถเอารถเข้าไปได้ถูกไหมครับแต่ว่ามันจะมีป่าอีกประเภทหนึ่งซึ่งเป็นป่าบ้านเวลาเราไป เที่ยวตามป่าบ้านเนี่ย ช่องทางการเดินเนี่ยของพวกที่เขาหากับข้าวกับปลาตามป่าอยู่แล้วเนี่ยหาพืชผลไม้ต่างๆในป่าเนี่ยมันก็จะมีช่องอยู่แต่ป่าบางประเภทที่มันรกทึบจนเกินไปนะครับเราก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะครับอาจจะต้องใช้มีดเป็นพวกประเภทมาเชเต้ก็คือประเภทที่สามนะ นะประเภทที่หนึ่งคือมีดแคมป์ประเภทที่สองคือมีดเอาตัวรอดนะแล้วประเภทที่สามก็คือจะเป็นพวกมาเชเต้มาเชเต้เนี่ย มันจะเป็นทรงแบบยาวๆหน่อยอันนี้บุกเบิกได้นะครับจริงๆแล้วมันควรจะเป็นทรงประมาณนี้เนี่ย ทรงประมาณแบบยาวๆแบบนี้นะ ข้อดีของมาเชเต้คือมันเบิกทางได้ค่อนข้างดี นะครับมันเบิกทางได้ค่อนข้างดี นะตัวก็ค่อนข้างยาวนะครับเพราะว่ามันมันต้องหวดหญ้าหวดอะไรต่างๆแต่ว่ามาเชเต้จะมีความบางนะครับมันจะมีความบางกว่า ทั่วๆไปแต่เบิกทางได้ดีมากนะ ต้องชื่นชมว่าเบิกทางได้ดีมากอย่างที่ผมถืออยู่เนี่ยตัวนี้มันสามร้อยห้าสิบไม่รวมส่งนะ นะ ไม่ใช่ขออภัยสองร้อยแปดสิบไม่รวมส่งนะราคาเดิมมันสามร้อยห้าสิบนะที่ผมได้มาก็ ถูกลง ข้อดีของมาเชเต้คือมันหวดหญ้าหรือว่ามันเบิกทางมันตัดกิ่งไม้เล็กๆได้นะครับ มันตัดกิ่งไม้แบบเล็กๆได้ได้ดีเลยแหละนะแล้วด้วยความยาวของเขาเนี่ยในป่ารกทึบที่มันเป็นหญ้าแบบเถาวัลย์เล็กๆนะครับผมสามารถใช้พวกมาเชเต้เนี่ยในการหวดเบิกทางได้หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือจะเป็นแบบนี้ทรงนี้ อันนี้คือมันจะ ได้ความเป็นอเนกประสงค์มากกว่านะครับไอ้เนี่ยลักษณะทรงผมจะเรียกมันว่าไอ้จระเข้แม่น้ำนายเพราะมันเป็นตาจระเข้แบบนี้นะครับ บริเวณด้านบนเนี่ยสามารถที่จะเลื่อยไม้ได้นะครับแล้วด้านล่างเนี่ยมันสามารถที่จะหวดพวกไอ้เถาวัลย์ต้นหญ้าลิกิ่งไม้ต่างๆเนี่ยมันพอทำได้นะแล้วก็ทำได้ดีประมาณนึงนะครับผมนะแล้วมันฟูลแท้งเลยนะนะแต่ว่าข้อเสียก็ยังเหมือนเดิมคือมันไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้นนะครับ มันไม่ได้หนาขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าไปบุกเบิกทางอาจจะต้องเพิ่มมีดพวกประเภทมาเชเต้ไปด้วย นะครับผมนะตัวนี้ก็ สามร้อยยี่สิบไม่รวมส่งนะครับค่าส่งที่ร้านจะห้าสิบบาทนะจ่ายที่ปลายทางก็ได้ นะ ก็ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ที่มันหนักๆเข้ามาหน่อยแล้วราคาไม่สูงนะครับในการบุกเบิกป่าเนี่ยก็จะแนะนำเป็นประเภทพวก งานไทยนะอารันยิกก็ ก็ดี นะอรัญยิกก็ดี แบบนี้ก็สามารถลุยได้เช่นกันนะครับผมแต่งานอรัญยิกเนี่ยถ้าจะซื้อดีๆนะครับเลือกให้ดีๆเพราะภายหลังมาเนี่ยบางคนบอกว่าอรัญยิกเนี่ยเหลือแต่ชื่อ แต่ช่างดีๆมีนะคุณต้องหาให้เจอนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยจบที่สามร้อยส่งฟรีลุยไปเลยฮะความหนามีเหล็กแหนบลุยได้อะไรได้แต่ข้อเสียคือของเหล็กแหนบก็คือถ้าเกิดเข้าไปอยู่ในแคมป์แบบหลายๆวันเนี่ยอาจจะมีเรื่องของสนิมมารบกวนอยู่บ้างถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วไม่ค่อยทำความสะอาดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำความสะอาดเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับนี่เลย ทรงนี้ก็พอใช้ได้นะครับในการบุกเบิกป่านั่นเองนะครับ เท่าที่เห็นน่าจะครบเครื่องทุกอย่างแล้วใช่ไหม นะในป่าที่ขนาดหนักเนี่ยน่าจะครบเครื่องทุกอย่างแล้วถูกไหมครับเพราะว่าไอ้มีดสามประเภทที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้มันก็น่าจะทำงานได้ครบทุกกระบวนการแล้วนะครับแต่ว่า เพื่อความไม่ประมาททุกครั้งที่ผมไปเดินป่าเนี่ยผมจะมีมีด backup อีกหนึ่งตัว ติดตัวไว้ นะซึ่งมันจะเป็นมีดพวกประเภทมีดพับก็ได้หรือจะเป็นมีดใบตายก็ได้แต่ไอ้เจ้ามีดตัวนี้เนี่ยเราจะไม่หยิบมันมาใช้เลยถ้าเกิดว่ามันไม่ฉุกเฉินนะฮะซึ่งไอ้การใช้มีด backup เนี่ยมันควรจะมีคุณภาพที่ดีหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นมีดเล่มสุดท้ายที่อยู่กับตัวเราก่อนที่แบบเเราจะทำกิจกรรมอื่นๆเพราะไอ้มีดตัวอื่นมันหายหมดแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยอย่าพยายามใช้มีดที่คุณภาพต่ำนะครับเลือกเป็นงานแท้ก็ได้โดยส่วนตัวผมจะใช้พวกแบรนด์นี้ Predefy Fit นะครับ คืออันนี้ผมไม่กักสเปคเลยนะตัวอื่นเนี่ยยังพอทำเนาแต่ถ้าเป็นพวกงาน backup ทั่วๆไปแล้ว มันควรจะเป็นมีดที่มีคลิปเหน็บนะครับหรือว่ามีซองพกพาได้ง่ายๆ นะผมจะใช้พวกประเภทนี้เข้าไปในป่านะครับผมแล้วการใช้งานต่างๆเนี่ยมันต้องคล่องตัวนะครับผม ตัวนี้เป็นเหล็ก ดี ทู นะ Predefy Fit งานแท้นะครับจากจีนแต่ว่าเป็นโรงงานของเขาเองนะครับแล้วก็ทำส่งอย่างที่บอกไปว่าเขาไม่ได้ตีตลาด ของพวกที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆนะไม่ได้เปิดร้านใหญ่ๆแต่ใช้การผลิตในอุตสาหกรรมแล้วก็ กระจายสินค้านะแบบ nano influencer ก็ทำกันนะครับ นี่นะก็จะเป็นพวกประเภท Predefy Fit ครับอย่างตัวเนี้ย ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับผม เนี่ยนะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะฮะหรือถ้าเกิดว่า หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยอีกตัวหนึ่งมันยังไม่เข้าท่าก็จะมีอีกตัวหนึ่ง เนี่ยสีม่วงแบบนี้ก็ได้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ต้องเลือกตัวที่มีคลิปเหน็บนะครับ ผมจะเลือกตัวที่มีคลิปเหน็บเป็นหลักเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ สำคัญในการพกพาเนี่ยนะครับอย่างตัวนี้ก็มีคลิปเหน็บเหมือนกันอันนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะก็จะเบากว่านะครับเรทประมาณนี้คุณผู้ชมอย่าเอาที่มันแบบต่ำจนเกินไปนะครับเพราะมันจะทำงานได้ไม่ไม่ถึงใจแล้วที่สำคัญก็คือมันอันตรายนะฮะเพราะนี่คือมีด backup ที่เอาไว้ฉุกเฉินจริงๆนะครับถึงจะเอามาใช้ แล้วก็ถ้าอยากได้อีกสุดๆเลยก็คือตัวนี้ สองพัน นะสีไม่งดงามครับแต่เรื่องของความถึกและบึกบึนเนี่ยมันก็ต้องเอ่อมีเหนือกว่าตัวที่ราคา ไม่สูงแน่นอนนะครับนี่การจัดเก็บต่างๆระบบความปลอดภัยค่อนข้างเยี่ยมนะครับผมแล้วได้เรื่องของความคมด้วยนะครับ ถามว่าทำไมผมไม่เลือกตัวประเภทพวกตัดสาย belt ไปอะไรไปนะครับคือในป่า น่าจะไม่ได้ตัดสาย belt นะในป่าคือน่าจะป้องกันตัวเป็นหลักต้องมีความพริ้วต้องมีความ อะไรประสงค์ในการใช้งานต้องทำกับข้าวได้ต้องประกอบกับข้าวได้หรือสามารถที่จะแบบปลอกอาวุธอื่นๆได้นะครับเพราะฉะนั้นความคมมันต้องสำคัญมากๆปลอกไม้เพื่อเป็นอาวุธในการป้องกันตัวได้เลยได้ประมาณนี้นะ อันนี้มันจะค่อนข้าง คมนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ นะครับนี่ก็ตอนนี้จะ สองพัน นะครับก็ อันนี้เป็นเรื่องราวในใน อี พี ที่หนึ่งนะครับหรือว่าตอนที่หนึ่งของครบเครื่องเรื่องงานเดินป่า ซึ่งผมจะค่อยๆทำคลิปวิดีโอแนวนี้เรื่อยๆให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ในตอนหน้าเนี่ยผมจะพูดถึง accessory หรือว่าอุปกรณ์เสริมในการเอาไปใช้ในการตั้งแคมป์นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบรายการแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ้านมีดครูอ๋อนะครับมีมานำเสนอให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ